เรื่องราวของคนที่อ้างตัวว่าเป็นนักอนุรักษ์ป่า ที่ต้องการเข้าไปสำรวจพื้นที่ป่าทับลาน แต่จุดหมายที่แท้จริงของคนเหล่านั้นคืออะไร เรื่องราวจะสนุกและตื่นเต้นกันขนาดไหนโปรดติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เวลาผ่านไปหนึ่งปี หลังจากที่เหตุการณ์เสือร้ายเข้ามากัดกินคนในหมู่บ้านดงจำปา พืชไร่ของชาวบ้านในตอนนี้ถูกเก็บเกี่ยวจนหมดแล้ว ช่วงรอปรับพื้นดินเพื่อเพาะปลูกในรอบต่อไป ในระหว่างนี้ชาวบ้านหลายคน ได้เข้าไปหาของป่ากัน ในช่วงฤดูฝนอาหารการกินในป่าออกดอกออกผลอย่างดี เช่นหน่อไม้เห็ด รวมไปถึงปลาน้อยใหญ่ตามโตรกน้ำลำธารที่มีให้เห็นกันอย่างชุกชุม ป่าแถบหมู่บ้านในตอนนี้ค่อนข้างโล่งเตียนเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนที่ต้องการเข้าป่าต้องเดินเท้ากันไปลึกขึ้นกว่าเดิม ผืนป่าอันเขียวขจีในช่วงหน้าฝนนั้นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก แต่ป่าก็คือป่า ยังคงแฝงไปด้วยความอันตรายอยู่เสมอ บรรยากาศฝนรินในช่วงเย็นของวันนี้นี่เอง ชายฉกรรจ์สามสี่คนจับกลุ่มนั่งกงเล่าป่าอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของเฒ่าสอน พรุ่งนี้ข้าว่าจะชวนพวกเองไปไล่ราวหมูป่าที่โป่งดินดำกันซะหน่อยวะ เมื่อวานก่อนข้าไปดักยิงสัตว์แถวนั้น เห็นร่องรอยพวกมันขุดกินดินโป่งอยู่ น่าจะหลายตัวเลยวะ ทิดหมานเอ่ยบอกสองสหายเพื่อนเกลือออกมา เออได้สิวะ ข้ากำลังอยากกินเนื้อหมูป่าอยู่พอดีเลย ว่าแต่ไปกันแค่นี้พวกเราจะเอามันอยู่หรือเปล่าวะ พรานเทิดเอ่ยออกมา ข้าว่าจะไปชวนชาวบ้านคนอื่นๆไปด้วยสักสามคนน่ะ เออเออดีดีเว้ย ไปกันหลายๆคนจะได้ช่วยกัน แล้วตาสอนจะไปด้วยไหม พรานเทิดเอ่ยถามเท่าสอนออกมา เฮ้ยข้าไม่ไปให้มันขวิดหรอกเว้ยไอ้เทิด แต่พวกเอ็งก็ต้องระวังกันด้วยนะเว้ย หมูป่าเรี่ยวแรงมันเยอะ ถ้าเลอะทะร่าเข้าไป อาจจะโดนมันขวิดไส้แตกเอานะเว้ย คนทั้งหมดรับฟังอย่างตั้งใจ บรรยากาศฝนรินเบาๆในช่วงหัวค่ำ ทุกคนเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วว่า พรุ่งนี้จะต้องเข้าป่าไปไล่ราวหมูป่ากัน แต่ทว่าทันใดนั่นเองก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังใกล้เข้ามา และได้ขับเข้ามาจอดที่บ้านของพรานเฒ่า เป็นผู้ใหญ่ชาติและไอ้เพิ่ม ลูกน้องคนสนิทของแกนั่นเอง อ้าวผู้ใหญ่เป็นยังไงมายังไงล่ะถึงได้ขับรถฝ่าฝนมาสมืดค่ำแบบนี้ มามาเข้าบ้านมาก่อน เจ้าบ้านเอ่ยถามผู้ใหญ่ชาติออกมา เออมีธุระจะคุยกับตาสอนสักหน่อยนะ ตอนแรกว่าจะเข้ามาพรุ่งนี้เช้า แต่เกรงว่าจะไม่ทันการนะ มีอะไรเหรอผู้ใหญ่ บัวตัวเมียกำลังจะคลอดลูกหรือ เสียงทิดจันทร์ที่ในตอนนี้กำลังเมาได้ที่ถามเสกออกมา ไม่นานก็มีเสียงดังเพี้ย โอ้ยเอ็งตบข้าทำไมวะไอ้เทิด โธ่ผู้ใหญ่เขาจะคุยกันเล่นไม่รู้เวลาเวลานะมึงเนี่ยปะโถเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอพอพวกเอ็งเนี่ย ว่าแต่ผู้ใหญ่มีธุระอะไรหรือถึงได้มามืดค่ำแบบนี้ ทิดหมานเอ่ยถามผู้ใหญ่ออกมา เออเออ อันที่จริงเรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับพวกเอ็งทั้งหมดด้วยนะแหละเว้ย ดีดีข้าจะได้บอกทีเดียวเลย พอดีว่าข้าได้รับหนังสือจากเมืองกรุงนะ เป็นนักอนุรักษ์ป่าเขาต้องการพรานนำทางเข้าไปสำรวจป่าทับลาน โอ้ ป่าทับลาน มันไม่ใช่พื้นที่เล็กๆเลยนะผู้ใหญ่ พวกฉันเองยังเดินไม่ถึงครึ่งของป่านี้เลย พรานเทิดเอ่ยแทรกออกมา ข้าก็ไม่รู้หรอกเว้ยไอ้เทิดพื้นที่ป่ามันใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าพวกเองตอบตกลงที่จะรับงาน ข้าก็จะไปกับพวกเองด้วย เออเออข้าขอนอนคิดดูสักคืนก่อนนะผู้ใหญ่ พรุ่งนี้ข้าจะให้คำตอบ พรานเฒ่าเอ่ยออกมา ไม่มีอะไรต้องคิดให้มากเลยตาสอน ค่าจ้างที่ทุกคนจะได้รับในการเข้าป่าในครั้งนี้ คนพวกนั้นจ่ายให้ไม่อั้นเลยนะ เผลอเผลออาจจะไม่ต้องล่าสัตว์มาขายได้เป็นปีเลยล่ะ ลองเอาข้อเสนอนี้ไปคิดดูนะ พรุ่งนี้ฉันหวังว่าจะได้คำตอบที่ดีนะตาสอน ฉันกลับละ ไปไปไอ้เพิ่มกลับเว้ย สิ้นเสียงนั้นผู้ใหญ่ก็ก้าวขาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ไอ้เพิ่มสตาร์ทไว้รอแล้ว ขับออกไปในทันที คนทั้งหมดได้แต่นั่งมึนงงกับอาการของผู้ใหญ่ชาติที่ดูเหมือนว่ากำลังจะปิดบังอะไรพวกตนอยู่ เอายังไงดีล่ะตา ทิดหมานเอ่ยถามขึ้น เออ ข้าว่ามันแปลกๆนะเว้ย ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่จะอยากให้พวกเรารับงานนี้ และแกก็จะเข้าไปด้วย เอ็งว่ามันแปลกไหมล่ะ แปลกยังไงล่ะตา พรานเทิดเอ่ยถาม ก็ตั้งแต่เกิดมาข้ายังไม่เคยเห็นผู้ใหญ่เข้าป่าเลยนะสิ เงินทองก็มีมากมาย ไม่เห็นต้องอยากเข้าป่าไปให้มันลำบากเลยนี่หว่า เห็นจะเป็นอย่างที่พรานเฒ่าบอก ผู้ใหญ่ชาตินั้นเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ต้นตระกูลมาจากครอบครัวที่มีฐานะ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เพราะอำนาจเงินของตน ทุกคนในตอนนี้นั่งพูดคุยกันอย่างเงียบๆท่ามกลางความมืดสลัวลางของก้อนเมฆที่บดบังแสงจันทร์ ถ้าตาไปพวกฉันก็ไปจ้ะ ในป่าทับลานแห่งนี้ไม่มีใครรู้เส้นทางดีเท่ากับตาแล้วล่ะ งานนี้ถ้าได้เงินอย่างที่ผู้ใหญ่ว่า พวกเราก็คงจะอยู่สุขสบายกันไปอีกนานนะตา ใช่ไหมว่าพวกเรา พรานเทิดกล่าวออกมาพร้อมกับกระดกเหล้าขาวเข้าปาก แม่แม่ ได้ยินเรื่องเงินไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย ก่อนหน้านี้มึงเพิ่งอยากกินหมูป่าอยู่เลยนี่หว่าโธ่ลืมแล้วเหรอวะ ทิดจันเอ่ยถามเพื่อนรักออกมา เรื่องหมูป่าหากินตอนไหนก็ได้เว้ย ตอนนี้เอาเงินไว้ซื้อข้าวกรอกหม้อก่อนเว้ย เออเออว่าไงก็ว่ากัน เรามันถึงไหนถึงกันอยู่แล้วเว้ย เวลาผ่านไปจนถึงค่อนดึกพรานเทิดและทิดจันเมาหลับฟุบไปบนแคร่แล้ว เหลือเพียงแค่ทิดหมานและเท่าสอน ที่กำลังพูดคุยกันอยู่อย่างเสียงเบาๆพรุ่งนี้ข้าฝากอิงไปบอกผู้ใหญ่หน่อยนะเว้ยทิดหมาน ว่าพวกเราตกลงจะนำทางให้นักอนุรักษ์เข้าไปสำรวจป่า แต่ขอเวลาเตรียมตัวกันสองสามวัน ส่วนค่าจ้าง ข้าเรียกหนึ่งแสน โดยมัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง ตามนี้นะเว้ย จ้าตา พรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบไปบอกให้นะจ๊ะ สิ้นเสียงนั้นทิดหมานจึงได้ขอตัวกลับไปยังกระท่อมของตนในทันที สิ้นเสียงไก่ขันในช่วงเช้าตรู่ ทิดหมานรีบเดินทางไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ชาติตามที่พรานเฒ่าได้บอกในเมื่อคืน เออเออให้มันได้อย่างนี้สิวะไอ้ทิดหมาน ไม่เสียแรงที่ข้าอุตส่าห์ลุยฝนไปบอก ดีดีดี เอาเป็นว่าตกลงตามที่ตาสอนบอกมานั่นแหละ อีกสามวันเดี๋ยวข้าจะบอกนายเขาให้เข้ามาได้เลย ทิดหมานคุ้นคิดอยู่ในใจ ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ ตาสอนเองเรียกค่าจ้างค่อนข้างที่จะแพง แต่ดูท่าทีของผู้ใหญ่นั้น เหมือนจะดีใจเกินหน้าเกินตา ที่พวกตนนั้นตอบตกลงที่จะนำทางให้ จากนั้นผู้ใหญ่ก็ได้ยื่นเงินมาให้จำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะให้พวกตนไว้ซื้อเสบียงเพื่อเข้าป่า และยังบอกอีกว่าการเข้าป่าในครั้งนี้อาจจะเข้าไปหลายวัน เพราะนายต้องการสำรวจป่าให้ได้มากที่สุด ทิดหมานรับเงินจากผู้ใหญ่ แล้วเดินกลับไปในทันที โดยมีผู้ใหญ่ยืนมองจากข้างหลัง พร้อมกับรอยยิ้มที่มีเลสไน นี่ผู้ใหญ่จะไม่บอกพวกนั้นจริงๆเหรอจ๊ะ ว่าพวกเรากับนายจะเข้าไปทำอะไรกันน่ะ ไอ้เพิ่มเอ่ยถามผู้เป็นนายออกมา ไม่จำเป็นหรอกโว้ย แค่พวกมันรับจ้างนำทางก็ดีแค่ไหนแล้ว พอพูดจบ ผู้ใหญ่ก็ได้ให้ไอ้เพิ่มไปจัดหาอุปกรณ์ในการเข้าป่าทันที ส่วนตนนั้นได้แยกตัวไปทำธุระในตัวเมือง ผ่านไปไม่นาน ผู้ใหญ่ก็ได้เดินทางไปพบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งภูมิฐานการแต่งตัวนั้น บ่งบอกถึงการมีฐานะที่ร่ำรวยเป็นอย่างมาก บ้านช่องใหญ่โตมโหฬาร สิ่งของประดับประดาบ้านล้วนเป็นวัตถุโบราณจำนวนมากมายที่ตั้งอยู่ในตัวบ้าน สวัสดีครับพ่อเลี้ยงบุญชัย ผู้ใหญ่ชาติกล่าวทักทายออกมา อ้าวอ้าวสวัสดีผู้ใหญ่ มาไวกว่าที่คิดซะอีกนะ งานที่ผมให้ไปทำเป็นยังไงบ้าง ได้เรื่องไหม พ่อเลี้ยงบุญชัยกล่าวออกมา เรียบร้อยครับพ่อเลี้ยง อีกสามวันเข้าไปหาผมที่หมู่บ้านได้เลยครับ แต่ว่าเขาเรียกค่าจ้างสองแสนนะครับ ขอเบิกก่อนหมดเลย เฮ้ยทำไมมันแพงจังล่ะผู้ใหญ่ แสนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ พื้นที่ป่าทับลานค่อนข้างอันตรายมากครับพ่อเลี้ยง เข้าไปไม่รู้ว่าจะได้กลับออกมาหรือเปล่า ถูกกว่านี้ก็ไม่มีพรานคนไหนรับงานแล้วล่ะครับพ่อเลี้ยง ผู้ใหญ่กล่าวออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย เออได้ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอแป๊บนะ ผมเข้าไปเอาเงินมาให้ก่อน ว่าเสร็จ พ่อเลี้ยงก็เดินดุมๆไปเอาเงินจำนวนสองแสนมายื่นให้กับผู้ใหญ่ คนทั้งสองพูดคุยเกี่ยวกับการเดินทางเข้าป่ากันอยู่สักพัก จากนั้นผู้ใหญ่ก็ได้ขอตัวกลับไปพร้อมกับเงิน ช่วงเย็นของอีกวันที่หมู่บ้านดงจำปา ผู้ใหญ่กับไอ้เพิ่มได้ขี่มอเตอร์ไซค์มายังบ้านของเฒ่าสอนและได้ยื่นเงินจำนวนหนึ่งแสนให้กับพรานเฒ่า เอานี่ตาสอนเงินค่าจ้าง นายเขาจ่ายให้ทีเดียวหมดเลย เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมล่ะ อีกสองวันข้างหน้าข้าจะพานายเข้ามา เออเออขอบใจมากนะผู้ใหญ่ สิ้นเสียงของพรานเฒ่าผู้ใหญ่ก็ขับรถกลับบ้านในทันที ไอ้ต้น ไอ้ต้นโว้ย มาหาข้าหน่อยสิวะ จ้าตา เออ เดี๋ยวเอ็งไปตามทิดหมานทิดจันและพรานเถิดมาหาข้าที เอาเอาเงินนี่ไปซื้อเหล้าที่ร้านยายเย็นมาด้วยสองขวด จ้าตา เจ้าต้นรับเงินเสร็จจึงรีบไปทำตามที่เฒ่าสอนบอกในทันที เวลาผ่านไปไม่นาน ทุกคนก็ได้มาหาพรานเฒ่าที่บ้าน พร้อมกับนั่งพูดคุยกันเรื่องที่จะเข้าป่า และพรานเฒ่าก็ได้นำเงินค่าจ้าง มาแบ่งปันให้กับทุกคนเท่าๆกัน เฮ้ย พวกเอ็งอย่าลืมคำที่ข้าบอกนะเว้ย การเข้าป่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ข้าสัมผัสได้ถึงความไม่เช่ามาพากลของผู้ใหญ่ งานนี้พวกเราต้องระมัดระวังกันให้มากนะเว้ย พรานเฒ่ากล่าวบอกกับทุกคน จ้าตา พวกฉันก็คิดเหมือนกับตานั่นแหละ ฉันว่างานนี้ผู้ใหญ่ต้องคิดงานใหญ่อะไรไว้แน่ ทิดหมานเอ่ยออกมา เออเออดีแล้ว บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ เรื่องเงินเรื่องทอง มันไม่เข้าใครออกใครหรอกเว้ย เผลอเผลอไอ้นักอนุรักษ์พวกนั้น อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปสำรวจป่าก็ได้นะเว้ย พรานเฒ่ากล่าวออกมาอย่างรู้ทัน ไปไปแยกย้ายกันไปพักผ่อนเว้ย แล้วก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อมล่ะ อีกสองวันมาเจอกันที่บ้านข้าแต่เช้านะเว้ย
จ้าตาตา
จ้าตา คนทั้งหมดเอ่ยตอบพรานเฒ่าออกไปพร้อมกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน วันเวลาล่วงเลยผ่านไปไม่นาน ก็มาถึงกำหนดที่ทุกคนจะต้องเดินทางเข้าป่า ในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นี่เอง พรานเฒ่า ทิดหมาน พรานเทิด ทิดจันและเจ้าต้น ก็ได้ยืนรอต้อนรับคณะสำรวจป่า ไม่นานมากนัก ก็มีเสียงรถยนต์โฟร์วิลเปิดประทุนหนึ่งคันวิ่งฝ่าถนนลูกลัง มุ่งตรงเข้ามายังบ้านของพรานเฒ่า นำโดยผู้ใหญ่ชาติและไอ้เพิ่ม กับคณะสำรวจอีกสี่คน เมื่อรถจอดสนิท คนทั้งหมดก็ได้ลงจากรถ แล้วเดินเข้าไปทักทายกับทุกคนในทันที สวัสดีครับทุกคน ผมบุญชัยครับ เป็นหัวหน้าคณะสำรวจป่าในคราวนี้ และนี่ก็ชัยวัฒน์และสุดทน เป็นเพื่อนของผมเอง และคนสุดท้ายก็คือพรานดำครับ สิ้นเสียงนั้น คนทั้งหมดก็หันไปมองชายที่แต่งตัวแปลกไปจากคนทั้งสามพร้อมกัน แล้วจึงกล่าวสวัสดีคนทั้งหมดกลับไป สวัสดีครับนาย ผมชื่อสอน นี่ทิดหมาน ไอเทิด และทิดจัน และเจ้าต้นหลานชายของผมเองครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับนาย พรานเฒ่ากล่าวออกไป อ๋ออ๋อ นี่เองหรือพรานเฒ่าสอนที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฉันฟังนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพราน ว่าแต่เงินค่าจ้างสองแสนทุกคนได้รับหมดแล้วใช่ไหมครับ สิ้นเสียงนั้น คนทั้งหมดก็ได้หันไปที่ผู้ใหญ่ในทันที สักพักก็เอ่ยบอกกับนายจ้างของตนว่า อ๋ออ๋อผู้ใหญ่นำมาให้เรียบร้อยแล้วครับนาย ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรื่องเล็กน้อยนะ ผมสิต้องขอบคุณพวกพราน ที่ตกลงรับงานนี้ นี่ก็สายมากแล้ว ผมว่าพวกเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ สิ้นเสียงนั้น ผู้ใหญ่จึงให้ทิดจันและเจ้าต้นไปขนสัมภาระของนายลงมาจากรถ ทิดจันเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่ไป แล้วเอ่ยออกมาเบาๆ แม่แม่กินเต็มเลยนะผู้ใหญ่ พร้อมกับทำท่าลูบปาก ทำเอาผู้ใหญ่ชาติยืนหน้าชาไม่กล้าเอ่ยอะไรออกไปเลย เมื่อคนทั้งหมดพร้อมแล้ว การเดินทางออกสำรวจป่าทับลาน จึงเริ่มขึ้นในทันที เดินมาไม่นานก็ได้มาถึงชายป่า พรานเฒ่าและทิดหมานได้นำไก่ต้มเหล้าขาวยาสูบ ที่ได้เตรียมมา นำออกมาทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาผืนป่าทับลานแห่งนี้ จากนั้นจึงแจกจ่ายธูปให้กับทุกคนคนละเก้าดอก แล้วจึงพาทุกคนกล่าวคำขอขมา ข้าพระเจ้า นายสอนและคณะ มีความต้องการที่จะนำนักอนุรักษ์ เข้าไปสำรวจพื้นที่ป่าทับลาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาคนทั้งหมด ให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยเถิน ว่าเสร็จ คนทั้งหมดก็ได้ปักธูปลงดิน พวกเราจะเริ่มสำรวจฝั่งไหนก่อนกันดีครับนาย พรานเฒ่าเอ่ยถามพ่อเลี้ยงบุญชัยออกมา ผมว่าพวกเราเดินไปฝั่งทิศเหนือก่อนดีกว่าครับ แล้วค่อยวกกลับมายังทิศใต้ พรานเฒ่าได้เหลือบมองไปยังแผนที่ที่พ่อเลี้ยงบุญชัยและคุณชัยวัฒน์ กางออกมาดู พบจุดมาร์กเป็นวงกลมขนาดใหญ่ในแผนที่ กลางใจป่าดงทึบ แต่ก็ยังมองไม่ชัดว่าคืออะไร ได้แต่เก็บงำไว้ในใจ โดยที่ยังไม่ได้บอกพวกของตน เอาแบบนั้นก็ได้ครับนาย งั้นเดินตามผมมาเลยครับ สิ้นเสียงนั้นคนทั้งหมดก็ได้ออกเดินตามกันไป หัวแถวคือพรานเฒ่าและทิดหมาน กลางแถวคือพ่อเลี้ยงบุญชัย คุณชัยวัฒน์สุทน พรานดำ ผู้ใหญ่ชาติและไอ้เพิ่ม ปิดท้ายด้วยเจ้าต้นทิดจันทร์และพรานเทิด ซึ่งเป็นผู้ระวังหลังให้กับชาวคณะ ทั้งหมด เดินลัดเลาะกันมาเรื่อยๆ ป่าในช่วงนี้ยังเป็นเขตของหมู่บ้าน ทำให้ไม่รกทึบมากนัก จึงเดินเหินกันอย่างสะดวกสบาย นี่นี่ไอ้เทิด เอ็งว่าไหมวะ ผู้ใหญ่ชาติแม่งกินเต็มคนเดียวเลยวะ ทิดจันเอ่ยออกมาเสียงเบา เออเออ ช่างแกเหอะเว้ย เอ็งก็รู้ว่าแกหน้าเงินขนาดไหน ไม่งั้นจะรวยขนาดนี้เหรอวะ ดีแค่ไหนแล้วที่แกยังอุตส่าห์เดินทางมาด้วยนะ พรานเทิดเอ่ยตอบเพื่อนรักออกไป ข้าว่ามันแปลกๆนะเว้ย แกจะอยากเข้าป่ามากับพวกเราทำไมวะ เออไม่นานเดี๋ยวก็รู้เองแล้วเว้ย ไปไป ไอ้ต้นมันเดินห่างออกไปแล้วนั่น เสียงคนทั้งสองบ่นพึมพำกันอยู่ท้ายแถว เดินไปไม่นานมากนัก ป่ารอบข้างก็เริ่มรกทึบขึ้น ทำให้พรานเฒ่าต้องหันมาบอกกับทุกคนในคณะทันที ระมัดระวังกันด้วยนะครับนาย อยากสำรวจตรงจุดไหนก็บอกผมได้เลยนะครับ ครับพราน คุณชัยวัฒน์เอ่ยตอบออกมา เดี๋ยวเดินต่ออีกสักพักนะครับนาย เราค่อยพักทานมื้อกลางวันกัน ได้เลยครับ จากนั้นพรานเฒ่าก็ได้พาทุกคน เดินลัดเลาะผ่านป่าที่รกทึบมา บางช่วงต้องช่วยกันตัดถางเถาวัลย์รกเรื้อ ที่ขึ้นอย่างหนาแน่น ไม่นานก็ผลมาเจอกับลำธารขนาดเล็ก ที่มีน้ำเจิงนองตลิ่ง นั่นเป็นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ทำให้น้ำในลำธารมีปริมาณมากกว่าปกติ ใกล้ๆนั้นมีโขดหินน้อยใหญ่ที่ขึ้นสลับกับต้นไม้ริมลำธาร พอให้ทุกคนนั่งกินข้าวได้ เดี๋ยวพวกเราพักกินข้าวกินปลากันก่อนนะครับ ทิดหมานเอ่ยบอกกับทุกคน จากนั้นทิดจันและเจ้าต้นจึงเอาเสบียงที่เตรียมมาจากบ้าน ออกมาให้ทุกคนกินกัน กับข้าวเที่ยงในวันนี้ได้ข้าวเหนียวหมูเค็มห่อกับใบตอง ทุกคนแยกย้ายกินกันตามร่มไม้ พรานเฒ่าและทิดหมาน ได้เดินไปนั่งกินกับพวกของตน เดินกันมาครึ่งค่อนวันแล้ว ยังไม่เห็นคนพวกนั้นแวะสำรวจรอบๆป่าเลยนะตา ทิดหมานเอ่ยถามออกมา เออเออ ข้าว่าคนพวกนั้นไม่ใช่คณะสำรวจอะไรหรอกเว้ย แต่ข้าก็ยังไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไร ในแผนที่นั้น ข้าเห็นอะไรบางอย่าง แต่ยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรวะ พวกนั้นคงไม่หลอกพวกเรามาฆ่าหรอกนะตา ทิดจันโพร่งถามขึ้นมาเบาๆปัดโธไอ้ปากหมา ไม่ออกความคิดเห็นสักอย่างมันจะตายไหมวะ พรานเทิดกุลดาเพื่อนรักออกมา เบาๆเว้ยพวกเอง อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไป ดูท่าทีไปเรื่อยๆก่อน ข้าว่าผู้ใหญ่ชาติคงไม่หลอกพวกเรามาฆ่าหรอกวะ พูดจบ ทิดหมานก็เดินไปวักน้ำที่ลำธารมาดื่มกิน ไม่นานมากนัก คนในคณะก็กินข้าวเที่ยงกันเสร็จสรรพ นี่เราอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณกี่กิโลครับพราน คุณชัยวัฒน์เอ่ยถามพรานเฒ่า พร้อมกับนำแผนที่มากางออกดู ก็น่าจะราวๆสิบห้ากิโลได้ครับนาย พื้นที่แถวนี้ ผมเคยมาหาสัตว์ป่าอยู่บ้าง แต่ก็นานมามากแล้วครับ ผมว่า พวกเราออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับนาย นี่ก็บ่ายกว่าแล้ว สิ้นเสียงของพรานเฒ่า คนทั้งหมดก็ออกเดินทางกันทันที